ขอยิงอีกลูกหนึ่งครับโอ้โห น่าจะหลบหน่อยนึงเมื่อกี้หักปั๊บยิงยังได้เลย มองลูกนี้ไม่ได้ครับ
User say ถ้าแพ้ได้ปูด
สาดลูกนี้ยิงเบาๆโอ้โห
นิวคุง say จอร์จไมเคิลหูหมูเลยครับ
เสาสองฮะ
แจ็คโอเค say เมซุส
สาดลูกนี้โอ้โหประตูเซฟอีกแล้วประตูเซฟอีกแล้ว ชวบ
User say เมซุส
ไม่เข้า เอาเข้าเหรอ
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บ สีกบ่มีมองเย็บ หัวใจที่ให้เจ้า
ยูเซซ่า say เนมาร์เก้าร้อยเก้าสิบห้า
เว้าก็เว้าบ่ได้ จนมาพอจัง จังๆเจ็บปานถึกตีนพังมุกอังปานพี่บา
User say แจ๋วออกเลยมึงห้าสิบห้า แจ็คกี้ซ่า say เน
คิดว่าเขาสิหำฮอน